สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การครับ วันนี้ทางศูนย์มาแนะนำหลักสูตรอบรมเรื่อง Medical Device Quality Management System Requirements for Regulatory Purpose คือเป็นระบบมาตรฐานคุณภาพเรื่องการบริหารจัดการการผลิตเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ สำหรับหลักการและเหตุผลครับ ระบบบริหารคุณภาพ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า เป็นระบบที่มีบทบาทสำคัญต่ออุตสาหกรรมการผลิตด้านเครื่องมือแพทย์นะครับ ในปี สองพันสิบหก ครับ มีการเปลี่ยนแปลงมาตรฐานจากฉบับเดิม สองพันสาม ครับ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่องค์กรที่ประยุกต์ใช้มาตรฐานนี้นะครับ ต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวไปสู่เวอร์ชัน สองพันสิบหก ครับ การอบรมในหลักสูตรนี้นะครับ มุ่งเน้นให้ผู้เข้าอบรมรับทราบข้อกำหนดต่างๆ ที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพื่อให้มีความพร้อมในการตรวจรับรองตามการเปลี่ยนแปลงของข้อกำหนด สำหรับประเด็นเนื้อหาที่บรรจุอยู่ในหลักสูตรนี้นะครับ ประกอบไปด้วย Introduction ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า เวอร์ชัน สองพันสิบหก ครับ ถัดมาครับเป็นข้อกำหนดต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องตามมาตรฐานนี้ครับ รวมถึงนะครับมีการประยุกต์ใช้งานโดยประยุกต์จากกิจกรรมขององค์กรท่านนะครับ ให้สอดคล้องกับข้อกำหนด คำถามมีคำตอบ และมีการประเมินผลการฝึกอบรมในหลักสูตรนี้ หากท่านใดสนใจหลักสูตร ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า Medical Device Quality Management System Requirement for Regulatory Purpose สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การสาขาระยอง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า